ไป ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องมาอ้อนมาอ่อนหรอก ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องทำท่าทาง ไม่ต้องมาทำท่าทางนะ ไป อืม บอกให้กินข้าวก็ไม่กิน หืม ไม่ดื้อ ก็จริงหรือเปล่าล่ะฮะ อืม กินข้าวเลยอ่ะ ไม่ต้องมาสายหางหรอก นะ ไม่ง้อหรอก <laughs> นะ ไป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  ไปกินข้าวกันไหม ไม่ต้อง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 มาทำท่าทางอย่างนี้หรอก อืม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  จะบ่นอะไรอ่ะ จะบ่นอะไรอ่ะ เจ้าจะบ่นอะไรนี่นี่ ดูดิดูทำท่าดิ ดูทำท่าดิเอาเอาเข้าไป เอาโอ้โหทำกายกรรมได้ไงอืม อืม <laughs> ใช้ไม่ได้เลยนะเรา ไม่ต้องมาบ่น จริงหรือเปล่าล่ะ ดื้อนี่อืม อืม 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 ไม่อะ ถ้าดื้ออย่างนี้ไม่สนนะ เดี๋ยวจับขังเนี่ย ไม่ไม่ต้องบ่น อ่ะอ่ะ ไม่ไม่ต้องมาต้องมาหา อืมเอาสีเข้าไป เอาสีเข้าไปเอา อืมอืม ทำอะไรอ่ะ อืม อืม ทำอะไรอ่ะ มุดไปทำไมอีกอ่ะอืม อืม เอา อืมเอาเข้าไป อืม อ่ะ อืมเอาสำรวจสำรวจเข้าไป อืมอืมอืม ไงได้ยินเสียงรถไหมไม่กลัวเหรอ กลัวรถเหรอ ไปไหนอ่ะ อืม อืม ไม่ต้องไปแอบตรงนั้นหรอก ออกตรงนี้เหรอ เอาไหม สี่สามเจ็ดหกเลยเหรอ อืม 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 ขอบคุณนะครับ